ซินถอยพี่เซียนพี่เซียนจะกระโดดแล้ว โอ้กระโดดแล้ว โอ้โห โอ้โห ไปดูพี่เซียนลอยแล้วเนี่ย ลอยไปทางเดียวกันอู้กลางขากลางแขนด้วยโอ้กลางขา
ดูน้องซินลอยนะ
ดูน้องซินลอย
เป็นบ้าบ้า
โอ้โอ้โอ้ลอยตัวลอยตัวลอยตัว
เราจะอันนี้
อุ้ยเขาหน้า <laughs> น้ำเข้าหน้า น้ำเข้าหน้า ไหนพี่เซียน
มากเลยอ่ะ
พี่เซียนยืนสิอุ้ยพี่เซียนจมน้ำ โอ้ยอุ้ยตูดลอยด้วย อุ้ยตูดลอยด้วยพี่เซียนตูด พี่เซียนตูดลอยด้วย เอานะเอานะ <laughs> ดำน้ำได้ไหมน้องซินดำน้ำได้ไหม
ซิน ได้แค่นิดนึงอ่ะ
ดำ อันไหนลองดำสิ
ซินทำ
หนึ่งสองสาม หมามายังไม่นับเอาใหม่เอาใหม่
อย่างนี้ไง นี่ ยังไงแล้วก็ปิดตา
โอ้ยตูดโด่งว่ะโอ้ยพี่เซนตูดโด่งแล้ว
มาขี่หลังพี่เซียนดิ
อากีหลังพี่เซียน
ยังไม่ไหลอ่ะ
ระวังนะระวังนะโอ้โหโอ้โหโอ้โห ปล่อยน้องดีๆนะระวังน้องโดนหินโดนปูนขอบปูน
พี่ขี่หลังพี่เซียน ซินยืนหลังพี่เซียน พี่ขี่หลังพี่เซียนขี่
อ่ะ ไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหน้องซินน้องซินจะถึงแล้วน้องซินจะถึงแล้ว ซินจะถึงแล้ว โอ้โห น้องซินชนะโอ้พี่เซียนต่อให้นะเนี่ย <laughs> มาถึงพร้อมกันเลย แหละ โอเคถึงแล้วเย้ <laughs> หนาวยัง
ยัง
ไม่หนาวด้วยโอ้โห พี่เซียนดำน้ำอะไรของพี่เซียนเนี่ยโอ้ดำลอดไปลอดมาเป็นตัวอะไรเนี่ยปลาพยูนแล้วมันนะ อ๋อเป็นปลาโลมาเนี่ยเวลาโลมามันว่ายมันจะกระดึบกระดึบนะ <laughs> เรามาดูการแสดงกันนะคะการแสดงกระดึบกระดึบ <laughs> เรามาดูการแสดง
เรื่องไหมเนี่ย
ปลาโลมาสีชมพูกับปลาโลมาสีดำ
เอาชัว
หนึ่งสองสามอันนะโอ้โห อีกหน่อยเราทำห่วงอ่ะให้กระโดดลอดห่วงดีไหมลูก
นี่
นอน อันนี้ดูอันนี้คือการแสดงนะคะทุกคนเอ้ยยะโอ้โห
โดน
ระวังขอบปูนนะลูกเวลาลงมาน่ะตรงมุมๆน่ะมามากลัวกว่า อ่ะเต้นอ่ะสองคนจะเต้นว่าเอะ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 ว่าเอะเอะเอะ
ซิม ซิม
อุ้ย
ซิม
กระโดด
ซิมมันผลักซิมผลักพี่เตียนตรงนี้
อ๋อให้น้องผับพี่เซียน
เต้น
อ่ะพี่เซียนเต้นดึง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 อุ้ยเหม็นตูด อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลงน้ำไปแล้ว อันนี้ปลาเหรอเนี่ยอันนี้คือปลาอะไรอ่ะ เธอเป็นปลาอะไรเหรอ
จริง
ปลาโลมาสีชมพูใช่ไหม
วิ่ง
ใช่ไหม
วิ่ง
โอ
วิ่งได้ไหม
้
ไม่เป็นเลยฉันใส่ชูชีพอยู่เนี่ย
เหรอเธอก็หัดว่ายสิเธอเป็นปลาอะไรทำไมเธอว่ายน้ำไม่เป็นล่ะ
มีขาด้วย
โอ้
ปลาชอบสไลด์
โอ้โหอันนี้ปลาเน่าแล้วปลา
เป็นคนได้เลยนะ ฉันคือปลาโลมาฉัน
อันนี้ปลาตัวนี้กินอาหารมาเยอะเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากเนี่ยโอ้โห
เป็นคน
ไปละโอ้โหดำน้ำลอดห่วงด้วยโอ้โหนี่คือการแสดงนะอ้าวอีกรอบนึงดำน้ำลอดดำน้ำลอดเร็วแล้วอ่ะ
อัน
อันนี้คือการแสดงนะคะนี่คือการแสดงนะลอดห่วงลอดห่วงอ้ายลอดมาแล้วเย่ อ่ะไปแล้วดีกว่าไปแล้วไปแล้วอู้อู้อู้ bye bye ค่ะ bye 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 อู้
ตกไปเลย
ปลาโลมาตกไปเลย กระดึบกระดึบกระดึบโอ้เอาขาเกี่ยวไว้
นี่คือการวิ่งแบบรวดเร็ว โคตรรวดเร็ว
โอ้โหกระดึบเร็วมากเลยโอ้โหพี่เซนกระดึบเร็วมาก โอ้โหเชื่อแล้วว่าเป็นปลา เต้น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 ดึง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  ดึงดึงดึง โอ้โห ไปดีกว่าแต่ไปหลายไปแล้วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายโอ้ยไงล่ะ เอาบ๊ายบายก่อนเร็วลูกๆอ่ะน้องซินพี่เซียนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายอุ้ยฝนตกแล้วฝนตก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 โอ้ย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 
ฝนยักษ์